Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนมาฝากกันนะคะ ก็หยุดไปหนึ่งวันเนาะทุกคน เพราะว่า เตรียมสูตรใหม่ด้วย พยายามหาสูตรที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆ YouTube ของ Lottobanban ด้วยนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ Lottobanban ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาค่ะสำหรับวันนี้ขอให้สถิติของเราตัวนี้ยาวๆนะคะ ขอให้ยาวๆเข้าดีนะคะ คือทุกคนก็ทักมาหาต้นบ้านในไลน์ที่บอกว่าเออหายไปไหนนะคะ ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่สอบถามเกี่ยวกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ ต้นบ้านก็ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ว่าเขา เอ่อยกเลิกไปแล้วหรือว่ายังพอมีอยู่นะยังไงก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ เอ่อทำความ เอ่อศึกษาดูค่ะว่ามันมีไม่มีนะต้นบ้านก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่เห็นก็ยังเขาก็ยกเลิกไปแล้วบางบางส่วนใช่ไหมคะก็ต้นบ้านไม่แน่ใจจนกว่าว่ามันจะไม่มีเลยแล้วต้นบ้านก็จะค่อยเอาออกไปนะสำหรับสถิติของ วี ไอ พี นะคะมาค่ะวันนี้เราก็เอาตัวนี้ไปปรับใช้กันก่อนเนาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับตารางในวันพรุ่งนี้เราต้นบ้านได้ตามนี้ค่ะสี่ ห้า หกทุกคนนะคะสี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์วันนี้จับสามตัวตำแหน่งที่แตกให้ด้วยนะคะแล้วก็ตำแหน่งเด่นนะคะมาดูกันค่ะนะคะก็เป็น สี่ ห้าทุกคนนะคะสี่ ห้า สี่ ห้า สี่ หก นะคะแล้วก็สี่ ศูนย์นะคะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ ศูนย์ สำหรับหวยลาวเนี่ยเราต้นบ้านก็ช่วงนี้ค่อนข้างปังนะในห้องหวยลาวนะคะก็ฟันแปดศูนย์วันนี้นะคะอืมดีใจมากนะคะที่สถิติของเราเข้านะคะ แปดห้านะคะ สำหรับใครที่อยากเข้าห้องทักไลน์แล้วต้นบ้านได้เลยทุกคลิปเลยแล้วต้นบ้านก็จะเขียนไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ลองทักมาหลังบ้านดูนะคะถ้า ถ้ามันโฆษณาแบบปากกาอะไรอย่างเงี้ยก็มีทักมาแต่ต้นบ้านกำลังรอดูอยู่ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะยังไงก็ลองทักมาได้นะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะแปดหกแล้วก็แปดศูนย์นะคะ เก้านะคะหลักเก้าก็จะมีเก้าห้านะ เก้าห้านะคะเก้าหก แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ สำหรับตัวกันนะตัวกันเราต้นบ้านกันให้เป็นห้าหกค่ะ ห้าหก เก้าแปด ห้าหกเก้าแปดแล้วก็หกศูนย์ค่ะ หกศูนย์นะคะ ประมาณนี้มาค่ะมาดูหลักเด่นกันทุกคนนะคะหลักเด่นนะคะ หลักเด่นของเราในวันพรุ่งนี้ฟันธงค่ะห้าแปดนะคะพรุ่งนี้นะคะ หลักเด่นของเราพรุ่งนี้ฟันตำแหน่งนี้เลยค่ะห้าแปดสำหรับสายรูดนะคะ สำหรับสายรูดมีอยู่แล้วนะคะ คือไม่โลภมากนะทุกคนแต่ว่าขอให้มันเข้าอ่ะมันก็มันมันก็โอเคนะสำหรับสำหรับหลักเด่นนะคะแต่ยังไงเราจะบ้านฟันพรุ่งนี้นะคะว่าห้าแปดนะคะมาค่ะ มาจับสามตัวกันแล้วต้นบ้านก็จับมาให้แล้วนะส่วนหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะแล้วต้นบ้านจับเป็นห้า แปดศูนย์นะคะ สาม อ้าว <laughs> ผิดละทุกคนนะห้าแปดศูนย์แล้วก็ สี่ เก้าแปดนะคะ สี่แปดหก นะคะแล้วก็ หก สี่หกเก้านะทุกคนสี่หกเก้านะคะ ก็ประมาณนี้แล้วต้นบ้านจับให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นอ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะคะใช้สติในการรับชมนะเลขก็ไม่เข้าไม่หลุดอย่างที่ทุกคนเห็นนะวันที่ยี่สิบสองก็คือไม่เข้าหลุดทั้งยวงเลยก็มีนะคะยังไงก็พิจารณาดูนะคะยังไงแล้วต้นบ้านลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ อ้าวทุกคนลืม จะสวัสดีค่ะอะไรคือยังไม่ยังไม่วงห้าแปดเลยทุกคนตายละ ไอ้โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะ สี่ห้านะคะแปดห้านะคะสี่ห้าแปดห้าเก้าห้านะคะหลักแปดก็จะมีแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดศูนย์นะทุกคน นี่เลยนะคะดูนะคะ กระดาษอยู่ในมือแท้ๆยังลืมเลยนะคะโอเคค่ะลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะเดี๋ยวไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ยาวๆกันไปเลยค่ะต้นบ้านก็จะมีพักสักหนึ่งวันเท่านั้นนะคะยังไงก็ยาวๆกันไปเลยค่ะยังไงก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ